สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามากับพูดคุยหลังดูข่าวเนาะ อันนี้คือข่าวของ Kamen Rider คนใหม่นะครับ นั่นคือ Kamen Rider Zeztz นั่นเอง บอกเลยว่าภาพแรกที่ผมเห็นเนี่ย แล้วผมทำให้ผม รู้สึกถึงมันคือ การ redesign ใหม่ของ Kamen Rider วี หนึ่ง เนาะ ให้มันดูเป็นร่วมสมัยมากยิ่งขึ้น อันนี้เอ็ดอูมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ
ครับก็เออตอนเห็นผมก็รู้สึกถึง วี หนึ่ง นั่นแหละคือมันจะมีแบบตัวมันออกเขียวๆใช่ไหมแล้วตรงตรงคอมันอ่ะมันจะมีเป็นสีแดงๆอ่ะเออแอบนึกถึงผ้าพันคอเออเท่ดีเท่ดีผมชอบนะ
อืม โดยส่วนตัวแล้วมีอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกแปลกนั่นคืออ่าตัว driver เข็มขัดของ
อ่าใช่ใช่
อ่า ของของตัวเซตเนาะเพราะว่ามันไปอยู่ที่ตรงหน้าอกอ่ะบางคนก็แซวว่าเป็นไอ้นี่กระเป๋าคาดอ่ะนึกออกป่ะ
ใช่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 
เออเอออันนี้อันนี้ผมคิดแบบเล่นๆนะเพราะว่าถ้าใครได้ดูซีรีส์มาสค์ไรเดอร์หลายๆเรื่องน่าจะคุ้นชินประมาณว่าเวลาต่อสู้เนี่ย ถ้าอย่างนึกออกง่ายสุดคือไฟท์ไฟท์ในเข็มขัด หลุดบ่อยมาก ทั้งที่มันอยู่ตรงตรงอันนี้เนาะแบบว่าตรงตรงไอ้ช่วงท้องอ่ะเออเข็มขัดมันหลุดบ่อยมาก
อืม
แล้วก็เรื่องอื่นๆเนี่ยบางทีแบบโดนสัตว์ประหลาดต่อยหลายทีเนี่ยก็เข็มขัดหลุดบ้างไหมก็กลับร่างแปลงเนาะแต่ว่าเซตเนี่ยมันกลับเอาไปไว้ตรง หน้าอกเลยอ่ะนึกออกใช่ไหมคือผมคิดว่าเวลาต่อสู้กับสัตว์ประหลาดหรือผู้ร้ายอ่ะถ้าถ้าผู้ร้ายมันมันเน้นต่อยตรงนั้นพอดีอ่ะตรงหน้าอกอ่ะเออไอเข็มขัดหรืออุปกรณ์แปลงร่างตัวเนี้ยมันจะหลุดหรือพังง่ายกว่าเดิมไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจเลย
เอ๊ะหรือว่ามันจะสไลด์ขึ้นได้ไหมแบบไปเก็บที่อื่นอะไรเงี้ยทีหลัง
อ๋อแบบ
สไลด์
เออเหมือนสายคาดป่ะสไลด์ไปไว้ด้านหลังเนี่ยเหรอ <laughs> เออเออไม่
เออ เออ เออเออแบบแบบถ้าจะต่อยด้านหน้าค่อยสไลด์กลับไปด้านหลังเออ
เออเอออันนี้อันนี้น่าสนใจแต่ว่าถ้าโอ้มัน ก็เขาจะแซวโอ้ยิ่งยิ่งกว่าแซวอีกนะถ้าเกิดทำได้จริงเนี่ยมันคือกระเป๋าคาดดีๆนี่แหละ
เออ ใช่ใช่
อ่า
เอ๊ะ
แต่ดีไซน์มันก็แปลกจริงๆนะ
แต่พอ ใช่ใช่ใช่มันดูแบบแหวกหรือไงหรือแบบหรือเขาคิดว่าเอ๊ะ เอาเข็มขัดไปไว้ตรงท้องนี่มันอาจจะดูแบบซ้ำซากแล้วเอาไปไว้แบบนี้ดีกว่า ไปแบบ สายสายสายกระเป๋าไปเลย เออ
โอ้เออแต่แบบนี้มันก็ทำให้ดูนี่มากขึ้นเนาะหมายถึงว่าอ่าตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะเพรียวเนาะถ้าใครได้เก็บพวก figure แบบ พวกอันเนี้ย เอ ที เอฟ อ่ะเออหรือว่า พวก figure ที่แบบสามารถขยับจุดข้อต่อได้อ่ะเพราะว่าตัวเนี้ยเซตเนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งตัวที่ขยับข้อต่อได้ค่อนข้างจะดีเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าเข็มขัดมันใหญ่อ่ะ ตัว figure มันจะก้มไม่ได้ เออมันติดเข็มขัดไง
อืม
แต่ว่าตัวเนี้ยเซ็ตมันไม่มี มันไม่มี มันไม่มีตัวเข็มขัด บอกเลยว่ามันก้มได้แบบ โอ้โฮ ท่าวิ่งอะ ท่าท่านักวิ่งเลย
อืม
ก้มตัวโค้งตัวได้น่าจะสบายนะ เออ
เออเออคิดในแง่หนึ่งหนึ่งหรือว่ามันจะสะดวกสบายวะเวลาเปลี่ยนแบบไอ้ตรงลูกกลมๆอ่ะผมให้เดานะน่าจะไว้เปลี่ยนฟอร์มอ่ะไม่ไม่อาจจะเปลี่ยนง่ายขึ้นปะแบบดึงเปลี่ยนอะไรเงี้ยมากกว่าเปลี่ยนทางเข็มขัด
แต่ว่า อ๋อเออดึง
เออ
ดึงผ่านตรงอกอะเหรอ เออ ก็ดูก็ดูสะดวกจริง
ใช่ใช่ใช่
ๆ นะ แบบไม่ต้องก้มไปมอง บางทีอะ
ใช่ใช่ผมกำลังคิดอยู่หรือว่าเพราะด้วยความที่มันเป็นธีมนี่ปะสายลับอะเขาอาจจะเน้นให้มันดูแบบมีความสมจริงขึ้นปะแบบแบบให้มันดูแบบสมจริงที่สุดที่เป็นไปได้แบบเวลาเปลี่ยนอย่างเงี้ยมันจะดูเปลี่ยนง่ายว่ะเอออันนี้เดานะ
เอ๊ แต่ไดร์มันก็เปลี่ยนง่ายกว่าเปล่า ถึงไดร์จะมีเข็มขัด แต่ว่าเวลามันเสียบ มันก็เสียบที่ข้อมือนะเพื่อน
เออไม่รู้เหมือนกันครับอันนี้มันดูเท่ว่ะมั้งครับอันนี้ไม่รู้ไม่รู้เดาเอา
อืม เออ อันนี้ส่วนตัวผมยังมองลูกเล่นของเข็มขัดตัวนี้ไม่ออกนะว่า คือผม ผมเคยได้ข่าวว่าตัวเนี้ยมัน มันจะมีความเป็นกาชาปองอยู่อะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าในความเป็นกาชาปองอะ คือ คือ คือยังไง หมายถึงว่าแบบ อย่าบอกนะว่าไอ้กลม
อืม
ๆ ตรงกลางนี่คือมันสามารถถอดทั้งอันมาเปลี่ยนได้เลย อย่างงั้นเลยเหรอ
เออก็อาจจะใช่มั้ย
โอ้โฮ อันใหญ่เหมือนกันนะ
ใช่ใช่อาจจะมีอะไรอยู่ในนั้นป่ะอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ นี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่แบบ โอ้ ถ้า ถ้าจริงนี่คือมัน มันชิ้นใหญ่อยู่เหมือนกันนะ เท่ากับว่าของเล่นที่เอามาขายนี่แบบ โอ้โฮ ต้องใช้ตู้เก็บขนาดไหนวะ มันใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ถ้ามีหลาย
อืม
ๆ อันหลายเซตนี่คือแบบ โอ้โฮ เฮ้ยแล้วเวลามันจะมีร่างต่อไปไหมเนี่ย
ใช่ใช่
ถ้าร่างต่อไปมันจะเสริมอะไรขึ้นมาวะ จะแปลงไงวะเนี่ย ดูไม่ออกเลย
เออไม่รู้อะหรือว่ามันจะมีแค่กลมๆเปลี่ยนเปลี่ยนไปวะอันนี้
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าส่วนใหญ่ไรเดอร์เขาจะ พอเวลามีฟอร์มใหม่อะ มันจะมีการใส่เสริม แกดเจต เข้าไปในตัวเข็มขัดเนาะ ให้แบบมันมีอะไรมากขึ้น แต่อันเนี้ยผมเดาไม่ออกจริง ๆ ว่ามันจะเปลี่ยนยังไงอะนะ
อืม นึกไม่ออกเอ๊ะ
อ๋อพอ พอ พอเห็นภาพเนี้ย รู้ไหมผมคิดถึงอะไร
อืม
ผมคิดถึงไอ้นี่เว้ย คอนเซปต์ของไอ้ตัวเนี้ย ตอนแรกผมไม่ ผมไม่ ผมลืมคำว่ากาชาปองมาจากหัวก่อนเลย
อืม
ใน ในหัวผมอะมีแค่ สอง อย่าง คือ วี หนึ่ง บวก ชิน
อืม
ชินนี่คือไม่ได้ชินคาเมนไรเดอร์นะ คือไอ้ชินตัวนั้นน่ะ
ชินชิน
ไอ้ตัวที่มัน ไอ้ชินสีเขียวอะ
ที่มัน เออ
เออ เพราะว่าเห็นเปล่า มันดูความเป็น <tsk> ไม่รู้เพราะดิไซน์หรือเปล่านะ แต่ว่ามันดูทุกอย่างอะมันเป็นเนื้อหนังเดียวกันน่ะ มันมีความเป็นชีวะ มากกว่าที่จะเป็นเหมือนชุดไอ้เนี่ย นึกออกเปล่า เออ เห็นเปล่ามันเป็นเหมือนสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งแบบที่แบบทุกอย่างมันคือเนื้อหนังเดียวกันน่ะ
อืม
เออ แต่ว่าคอนเซปต์มันคือ วี หนึ่ง เฉย ๆ อะ มันเลยแบบเป็นดิไซน์แบบเนี้ย
อืม
เออนี่ก็น่าสนใจเหมือนกัน
อืมใช่ใช่เอ๊ะหรือว่ามันเปลี่ยนทีมันจะเปลี่ยนเข็มขัดเลยเปล่าวะแบบเอามาขายได้อีก เออเวลาเป็นร่างแบบร่างอัพ
โอ้โฮ โอ๊ย คุณก็ใจร้ายเกิน
เป็นร่างแบบอะไรนะร่างสุดยอดเลยแบบเปลี่ยนเปลี่ยนเข็มขัดทั้งอันเลยเออ
โอ้โฮ คุณ โอ๊ย คุณนี่ใจร้ายมากนะครับ <chuckles>
เอ้ยไม่ใช่มันไม่มีนะอากิโตะนี่ก็เปลี่ยนเข็มขัดใหม่นะถ้าเป็นร่างสุดยอด เออ
เฮ้ย อากิโตะมันจะมีไอ้นี่เว้ย มันเปลี่ยนแค่ฝาครอบเองยังได้เลย เออ แต่อันนี้นี่ เฮ้ย อาจจะเปลี่ยนแค่ฝาครอบวะ ก็เป็นไปได้นะ เพราะว่าดูดูจากรูปมันก็ดู
เออก็อาจจะได้ก็ได้นะ
เออ มันดูนูน ๆ ใหญ่อยู่เหมือนกันนะ เออ โดย ดูดูอย่างงี้มันก็
เออ ถ ถอดตรงหน้า
ใหญ่ใช้ได้เลยว่ะ
ถอดตรงหัวออกอะตรงหน้ามันอะ
อืม ๆ เออ เป็นไปได้ ๆ โอ๊ย ตัวตาก็ใหญ่เฟี้ยวใช้ได้นะ เท่าที่เห็น อันนี้เมื่อกี้พูดถึงสายลับเนาะ
ใช่
เราพูดถึงเนื้อเรื่องที่มันหลุดออกมาประมาณหนึ่งกันบ้างดีกว่า เออ ว่าเป็นยังไง ไหนไอ้อูเล่าซิเป็นยังไงบ้างครับ
อันแต่ผมยังผมยังอ่านผ่านๆนะแต่จำได้ว่าเขาบอกว่ามันเป็นสายลับที่เกี่ยวกับอะไรอะความฝันอะ เหมือนว่าแบบมันจะมีแบบเออผู้ร้ายอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องความฝันอะไรสักอย่างอะอันนี้จำได้ไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่อะเออ
อ๋อ สิ่งที่พอบอกว่าเป็นสายลับ แล้วพอเห็นภาพที่มันโปรโมตออกมาเนาะ ผมรู้สึกว่า เฮ้ย ธีมมันดูจริงจัง ดูแบบเน้นในโทนที่อยู่ในตอนมืด ๆ มากยิ่งขึ้น พอบอกว่าเป็นความฝัน ผมเลยคิดแบบ เอ๊ะ หรือไรเดอร์ภาคนี้เขาจะแบบไม่ ไม่เด็กกันแล้วนะ ไม่ ไม่ได้หมาย ไม่ได้หมายถึงว่าจะไม่เน้นเรื่องขายเด็กนะ ผมหมายถึงว่า อ่า มันจะไม่แบบเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ที่แบบแปลงร่างโชว์ตอนกลางวันน่ะ นึกออกเปล่า จะทำงานในเงามืดอะ
อืม
เพราะว่าเรายังไม่เห็นว่าตัวนักแสดงที่จะมาแปลงร่างเนี่ย เขาหน้าตาเป็นยังไง เห็นแต่ตัวไรเดอร์เน้น
อืม
ๆเลย
เออ
หรือว่ามันจะโชว์ความเป็นไอ้นี่วะ แบบความลึกลับของไรเดอร์คนนี้วะ เฮ้ย ว่าคนนี้เป็นใครกันแน่ อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ ก็น่าสนใจดีนะถ้าเป็นแบบเนี้ย
อืมเออจริงๆถ้าสมมติเขาเอานักแสดงประมาณอันนี้ก็ได้นะอุลตร้าแมนโอเมก้าไม่ไม่แก่ไม่เด็กไปอ่ะเออทรงทรงทรงแบบ
อ๋อเออ ๆ ๆประมาณนั้นก็ดีนะ
อืม
ไม่แบบ เขาเรียกอะไรนะ ไม่ ไม่วัยรุ่นไป แล้วก็ไม่ ไม่ เอ่อ
ไม่ไม่เป็นคนที่พิกีกันไปใช่ <laughs> คำนี้
เออใช่ ๆ ๆ ไม่ ไม่ ไม่ถึงขั้นคุณ Hibiki เกินไป อันนั้นขวัญใจแม่ยก อันนี้ นี่แบบจับปรับลงมาประมาณอยู่กึ่งกลางหน่อย เออ กำลังดี
อืม
ๆ
อืม
ส่วนมอเตอร์ไซค์เนี่ย
อืม
อืม เอาจริงก็ดูเท่นะ ผมว่ามันดัดแปลงมาจากของ
อืมอืม
วี หนึ่ง หลาย ๆ เวอร์ชันเนี่ยแหละ อืม มันเหมือนกับ
อืม
เป็น อันนี้คุ้น ๆ ว่าเป็น เอ่อ โทนสีกับอะไรพวกเนี้ย น่าจะเป็นของ วี หนึ่ง อะแหละ ของไซโคนอะนะ แต่ว่าทรง ทรงนี้ผมว่าคุ้น ๆ ตาเหมือน ของใครวะ ของ Mark หรือเปล่าวะ น่าจะของ Mark มั้ง ที่เขาที่ใกล้เคียงอะนะ
มามา มาขาวๆเออคล้ายๆกัน สีมึงสีอะแหละ
อืม
แต่แต่
แต่ทีนี้ต้อง ต้องต้องมาดูกันว่า
เออ
ไอ้มอไซค์ตัวเนี้ยมันจะทำอะไร
แต่ผม
ได้อีก
ผมเห็นมอไซค์แรกผมนึกถึงไอ้ในชินคาเมนไรเดอร์อะ <laughs> คล้ายๆกันอะ
อ๋อ เออ ใช่ ๆ ๆ อันนี้ผมอยากรู้เลยว่า มอไซค์ตัวนี้มันจะมีลูกเล่น หรือทำอะไรได้อีกไหม เพราะว่าที่ผ่านมาเขาก็แซวกันบ่อยนะว่ามอไซค์ไม่ค่อยใช้เลย ทั้งที่เป็นไรเดอร์
มันเหมือนจะติดเรื่องเลยนะกฎหมายอะไรปะเอออะไรสักอย่างอะเลยถ่ายยากนิดนึงคือมันถ่ายได้แต่มัน
ก็
ลำบากอะไรประมาณนั้น
ใช่ๆ ๆ เอ๊ หรือว่าเขาจะเล่นเหมือน Wizard กันนะ เออ จำได้ไหมมอไซค์ Wizard นี่มันสามารถเข้าไปในโลกฝันได้ด้วยนะ แล้วก็ประกอบร่างกับมังกรได้ด้วย เออ อันนี้ทำได้เปล่า
โอ้
อันนี้ อันนี้ขับ ขับเข้าไปในหัวฝั่ง ของ ของเป้าหมายเงี้ยเหรอ เข้าในความฝันเงี้ยเหรอ
เออเอาเป็นขับเปล่าๆได้ไหมเข้าในความฝันเปล่าๆอะไรเงี้ย
เออ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า คำว่าความฝันเนี่ย มันเป็นคำ
อืม
เป็นนามธรรมเนาะ เราไม่รู้เลยว่ามันจะเล่นแบบเป็นแฟนทาซีทะลุความฝันแบบนั้นหรือเปล่า หรือมันเป็นความฝันที่แบบเป็นเหมือนคำเปรยว่า เออ มันคือความฝันของ ตัวพระเอกเอง หรือว่าเป็นความฝันของคนอื่น อารมณ์แบบเป็นผู้พิทักษ์ความยุติธรรมที่จะปกป้องความฝันของคนอื่น อะไรประมาณเนี้ย เพราะตัวเองเป็น spy ด้วยไง นึกออกเปล่า
อืมอืม
อารมณ์แบบฉันจะปกป้องสันติสุขของโลกเอง อะไรประมาณนี้ อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันว่า
อ๋อ
คำว่าความฝันของเขาเนี่ย เขาตีความแบบไหน
อ่าใช่ใช่อ๋อก็คลิปนี้นี่เราอัดวันที่เจ็ดนะครับก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้มันจะมีอะไรอัปเดตหรือเปล่านะเออ
ครับผม ๆ ถ้าเกิดว่าเพิ่มเติมก็ช่วยคอมเมนต์ได้นะครับ เออ ถ้าเพิ่มเติมนอกจากข่าวที่เราไม่ได้พูดถึงเนาะ หรือว่าตกหล่นหรือผิดพลาดอะไรไปเนาะครับ
อืม ใช่ใช่
จะดีใจมากเลย
ใช่ใช่อย่าง
ผมอ่านทุกคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับ
ใช่ใช่อย่างพวกเนื้อเรื่องย่อนี่ผมเห็นผ่านๆอ่ะไม่ได้ไปอ่านเยอะเท่าไหร่ไม่ไม่ค่อยอยาก spoil ตัวเองเท่าไหร่อ่ะแต่เท่าที่อ่านผ่านๆก็น่าน่าจะเกี่ยวกับความฝันนั่นแหละ
อืม ใช่ อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากเห็นก็คือ
อืม
อ่า ขบวนการวายร้ายของภาคนี้จะเป็นยังไงกันนะ เพราะว่า
อืม
กาบุนี่ทำไว้ดีมากเลย ผมอยากจะให้ไรเดอร์นี่ยิ่งขึ้น ๆ ๆ ไป เหมือนตอนนี้เซนไตเนี่ยกำลังวิ่ง ๆ ๆ ขึ้นนะ อันนี้ไรเดอร์นี่ต้องอยากจะให้วิ่งขึ้นมาก
อืม
เพราะว่าช่วงเปิดเรวะมันค่อนข้างจะดิ่งอะนะ แต่ตอนนี้กำลังวิ่งขึ้นจากกาบุแล้ว เพราะงั้นอยากเห็นเลยว่าตัวร้ายของภาคเนี้ย เพราะว่า โอ้โฮ ไรเดอร์เปิดมาเสียแบบจริงจังเสียขนาดนี้ แล้วตัวร้ายจะเป็นยังไงวะเนี่ย
เออผมกำลังนึกอยู่ว่าเอ๊ะตัวร้ายคือมันสู้กันในความฝันหรือว่ามันเป็นการแบบ ออกมาจากความฝันอันเนี้ยเออแล้วมาสู้บนโลกความจริงเออกำลังนึกอยู่
ผมมีทฤษฎีอยู่นะว่า
เออ
ไอ้ ไอ้ภาพที่ต่าง ๆ เนี่ยมันดูเหมือนหลุดโลกเนาะ นึกออกเปล่า เออ มันดูแบบเป็น background ที่หลุดโลกแต่ละที่
ใช่ใช่
แต่ละที่ หรือว่าแต่ละที่เนี่ยมันคือโลกฝันของคนคนหนึ่งวะ
อืมก็ก็เป็นไปได้นะแบบอืม
เออ เนี่ยมันดูแบบไม่ใช่สถานที่จริงอะ มันอาจจะเป็นความฝันก็ได้นะ แล้วแบบ โอ้ พระเอกมันเข้าไปในความฝันของ ของคนอื่นไง แล้วก็ไปสู้กันในความฝันคนอื่น อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เป็นไปได้นะ
อืมอืมก็อาจจะแบบใช้แบบเป็นพื้นหลังเป็นฉากเขียวแล้วใส่ ซี จี เข้าไปอะไรแบบเนี้ยก็แบบว่าเหมือนเข้าไปในความฝัน
เออ
เออ
ก็เดี๋ยวเราต้องรอลุ้นดูนะครับว่ามันจะออกมาเป็นยังไง เพราะตอนนี้ข้อมูลยังออกมาไม่เยอะเนาะ
เอ๊ะ หรือ
แล้วก็ตัวตัวอย่างนี่ก็
หรือ
ไม่ ชฮะ
ผม ผมนึกออกแล้วถ้าเกิดมัน มันมีวิธีหนึ่งไม่รู้เขาใช้วิธีนี้เปล่าทำให้มันมีฉากขี่มอเตอร์ไซค์เยอะๆคือถ้าเกิดเขามีปัญหาในท้องถนนใช่ปะเรื่องขี่มอเตอร์ไซค์อะถ้าสมมุติว่า
อ๋อ คุณจะบอกว่าขี่กลาง Green Screen เงี้ยเหรอ?
<laughs> เอออยากรู้จะใช้วิธีนี้เปล่า
เฮ้ยเฮ้ย เทคนิคแบบคลาสสิกเลย ผมจำได้แบบอะไรนะ แบบเทคนิคแบบขับมอไซค์อยู่กับที่อะ แล้วก็แบบให้ ให้พื้นหลังมันแบบไอ้เนี่ย เป็น Green Screen อะ แล้วก็แบบฉายภาพให้มันเลื่อนไปเองอะ
เออ เออ
อะไร ประมาณนั้น
เออเออไอ้นี่ไงแค่นี้ก็ไม่มีปัญหาแล้วถ่ายในห้องเนี่ยห้องถ่าย
น่ะ เออโอ้เทคนิคเก่ากึ้กเลย
ใช้ได้เยอะแล้ว
คลาสสิกมาก
เออแต่แต่มันก็ใช้ได้นะถ้าถ้าไหนๆเขาบอกจะจะเน้นอะไรแบบเนี้ยเออก็ได้อยู่นะ
อา เดี๋ยว ร ใช่ ๆ เราต้องมาลุ้นดูกันนะครับ อา ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ
โอ้
ให้เรามาแชร์กัน
มี
อามีเพิ่มเหรอ?
มีอันนึงที่น่าสนใจเหมือนว่าเรื่องนี้เขาจะตีตลาดนอกมากขึ้นแล้วกันใช้คำนี้แล้วกัน
ไอ โอ้โฮ ไอ้จ๊ะ นอกจากเซนไตที่เริ่มตีตลาดนอกแล้ว ไรเดอร์ก็ตีตลาดนอกแล้วเหมือนกันเหรอ อันนี้ก็น่าสนใจนะ
ผมจะ ผมเห็นเขาบอกว่าสตรีมมิ่งของ ไม่รู้ว่าสตรีมมิ่งแบบอุลตร้าแมนป่ะนะที่ฉายลง YouTube อะแต่เขาบอกจะฉายพร้อมๆกันอะไม่ถึงบ้านเราได้ดูได้ดูพร้อมๆเลย
โอ๊ย ได้ เอ๊ย นี่ดี อันนี้ดี อันนี้ดีครับ
เออ
หมายถึงว่าเป็นข่าวดี
เออ
เราจะมาดูเรื่องนี้ไปพร้อม ๆ กันนะครับ แน่นอนว่าช่อง AuuAndT เราก็จะทำเหมือนเดิมแน่ ๆ นะครับ เมื่อมันออกฉายเนาะ อา สำหรับวันนี้นะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้เนาะ ผมกับดูไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ